สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำการใช้โปรแกรม Canva เบื้องต้นนะครับ อย่างแรกนะครับผม เข้ามาใน Google แล้วพิมพ์คำว่า Canva ได้เลยครับ จะขึ้นหน้านี้นะครับให้กดเข้าสู่ระบบครับผม อันนี้ถ้ามีบัญชีแล้วสามารถกดเข้าได้เลย แต่ถ้ายังไม่มีบัญชีก็ สามารถสมัคร หรือ ดำเนินต่อ ด้วยบัญชีอื่นตรงนี้ได้เลยครับผม แต่ผมมีอยู่แล้วก็จะเป็น Google นะครับ ครับผมพอกดหน้าล็อกอินเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาเป็น หน้าแบบนี้ก็คือ เป็นหน้าดีไซน์ต่างๆนะครับ สามารถสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าสามารถจะดีไซน์เป็นแบบไหน ผมก็ เอาตัวอย่างเป็นอาหารนะครับผม พอพิมพ์อาหารข้างบนนะครับ ก็สามารถเลื่อนลงมาดูเทมเพลตมากกว่า สองหมื่น รายการได้เลยนะครับ แต่มันก็จะมีบางอันที่จะเป็นโปร คือสามารถคือไม่สามารถจะแก้ได้นะครับ เลือกอันที่ สามารถแก้ได้นะครับ ก็จะเป็น แบบนี้นะครับผมกดเข้าไปมันจะขึ้นว่าปรับแต่งเทมเพลตนี้กดได้เลยครับ พอกดเข้ามานะครับ ก็จะเป็นหน้าต่างเปล่าๆแบบนี้ แล้วก็ฝั่งซ้ายนะครับผม ตอนนี้ก็จะมีเป็นพวกดีไซน์ ถ้าไม่ชอบอันนี้ ก็สามารถกดเป็น อันนี้ก็ได้ครับผม เปลี่ยนได้เลยตรงนี้ หรือเป็นอันนี้ก็ได้ครับ ครับผม แล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะเป็นองค์ประกอบ ก็คือพวก เป็นรูปภาพ เป็น ตาราง เป็นอะไรได้หมดเลยครับผม ภาพก็ผมก็จะลอง ลากมาวางนะครับ นี่ครับ แล้วก็พิมพ์ได้เลย ปรับขนาดก็ปรับตรงนี้ได้เลยครับ ข้างบน นะครับ สามารถแก้ไขได้นะครับผม แล้วก็แบบว่าแล้วก็ปรับแต่ง ดีไซน์หน้าตรงนี้ได้เลยครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งจะเป็นอัปโหลดครับผม อัปโหลดรูปครับ ก็สามารถ กดอัปโหลดครับผม แล้วก็เลือกรูปใน ไดรฟ์ในคอมพิวเตอร์ของเราได้เลยครับ กดอัปโหลดเสร็จปุ๊บกดเปิดนะครับรูปเดี๋ยวรอโหลดแป๊บนึงครับ โหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็กด กด รูปที่อัปโหลดมาได้เลยครับ มันจะขึ้นมาตรงนี้ เราสามารถปรับแล้วก็ย้ายไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ ครับ ส่วนตรงนี้ครับผมจะเป็น ถ้าเราไม่อยากเอารูปวางหรือเราอยากวาดภาพ เราก็ กดวาดตรงนี้ได้ครับผม ครับ อันนี้ก็ส่วนอันต่อมานะครับผมก็คือจะเป็น โปรเจกต์ก็คือ อ่าเป็น เหมือนเอกสารที่เราเคยทำไว้ ทำไว้ครั้งก่อนๆนะครับ ใช่ครับ แล้วก็จะมีขึ้นตรงนี้เลยว่าโปรเจกต์ของเรามีอะไรบ้าง ครับผม แล้วก็ พอ ปรับแต่งตามที่ต้องการแล้วนะครับ ก็สามารถกด โหลดรูปภาพ โหลดที่เราปรับแต่งเสร็จได้ครับผม ก็กดแชร์ กดดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็เลือกเป็น เจ พี จี หรือจะเป็นอย่างอื่นก็ได้ครับ ตามที่ต้องการ เสร็จแล้วกดดาวน์โหลดครับผม เดี๋ยวเราโหลดแป๊บนึงครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็โหลดแล้วขึ้นนะครับผม นี่ครับที่ผมทำมาเมื่อกี้ ครับผม เป็นไงบ้างครับ การใช้งาน Canva ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม ขอบคุณมากครับ